Life Center.
คุณผู้ชมคะ ถ้าหากจะพูดถึงอวัยวะในร่างกายนะคะ ที่หลายคนมองว่าสำคัญที่สุดนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือเรื่องของดวงตานั่นเองค่ะ เพราะว่าดวงตาจะเป็นตัวช่วยสำคัญ ในการที่ทำให้เรานั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แล้วก็สื่อสารกับคนอื่นได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ร่างกายของเราที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะคะ แล้วก็วัยที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็มักจะส่งผลทำให้ดวงตาของเรานั้นมีประสิทธิภาพในการมองเห็นที่น้อยลงไปด้วยค่ะ ดังนั้นในวันนี้นะคะนั้นได้มีโอกาสค่ะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่นะคะ คือศูนย์จักษุรักตาหรือว่ารักตา Eye Center นะคะ ซึ่งอยู่ที่ Life Center QHouseLumpini นี่แหละค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาไขข้อข้องใจต่างๆ แล้วก็หลายๆสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงตานะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณหมอแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคือเป็นต้อกระจก แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่โรคต้อกระจกอย่างเดียวหรือเปล่า มีโรคอย่างอื่นไหมคะ
ค่ะคือถ้าพูดถึงโรคต้อกระจกอย่างเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ยากค่ะรักษาง่าย
ค่ะโรคต้อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นโรคที่หมอกังวลมากกว่าคือจะเป็นเรื่องของโรคต้อหินโรคของจอประสาทตาในผู้สูงอายุมากกว่าค่ะเพราะว่าสองโรคนี้เป็นโรคที่ต้องบอกว่าเป็นสาเหตุการตาบอดอันดับต้นๆของโลกนะคะ
อืม ค่ะ กลายเป็นสาเหตุของการตาบอดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะค่ะ
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเป็นอาการเหล่านี้แล้วไม่รู้ตัวว่าเป็นสองโรคนี้ปล่อยทิ้งไว้
ค่ะก็จะการมองเห็นก็จะหายไปสิ่งที่ยากที่สุดเลยของโรคนี้ก็คือมันไม่มีอาการ
อาจก่อให้เกิดผลคือตาบอดได้เลย โอ้
ค่ะเราจะทราบโดยได้อีกทีนึงเนี่ยคือเมื่อเส้นประสาทตามันแย่ไปมากแล้ว
โอ้เหมือนมะเร็ง ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนที่เราคุยกันคล้ายกับโรคมะเร็งคล้ายกันเลยคือมันซ่อนอยู่ข้างในเราค่ะจนกระทั่งเมื่อมันมีอาการมากถึงระดับหนึ่งแล้วมันถึงจะแสดงอาการออกมาให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติเพราะฉะนั้นในด้านของจักษุแพทย์เนี่ยแนะนำมากที่สุดเลยคือต้องการให้มาตรวจเพื่อให้เราเจอกับโรคนี้ก่อนที่มันจะมีปัญหาใหญ่ขึ้นตามมาเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเจอตั้งแต่ระยะต้นๆหรือว่าเห็นแล้วว่าลักษณะตาของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ก็จะทำให้เราป้องกันดูแลแล้วก็ทำให้ชะลอหรือว่าโอกาสที่จะเกิดการสูญเสียการมองเห็นเนี่ยลดลงหรือหายไปคนไทยนะคะเนื่องจากเป็นคนเอเชียตามีลูกตาเราขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเราถือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อหินสูงกว่าคนทั่วไปพอสมควรค่ะนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ อ๋อคือชาวเอเชียเนี่ย
มีโอกาสเกิดต้อหินมุมปิดใช่ค่ะมากกว่าคนทั่วไป
จะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่า เหรอคะแล้วถ้าหากจะรับการตรวจเนี่ยควรจะต้องเริ่มประมาณอายุช่วงเท่าไหร่ดีคะที่ควรจะต้องมาหาจากจักษุแพทย์
ค่ะส่วนใหญ่หมอแนะนำตั้งแต่อายุประมาณสัก40 ปีขึ้นไปค่ะแต่ถ้าสมมุติว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือมีใครในครอบครัวเช่นญาติพี่น้องด้วยกันเป็นต้อหินเนี่ยควรจะมาตรวจตั้งแต่สัก35
ค่ะ อืม
ปีนะคะ
อ๋อแสดงว่าส่งผ่านกรรมพันธุ์ได้ด้วย
ส่งผ่านทางกรรมพันธุ์แล้วก็จะมีโรคของจอประสาทตาเสื่อมตามวัยเหมือนกันคือถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่มีโรคของจอประสาทตาเสื่อมตามอายุ
ค่ะ
โอกาสที่เราจะเป็นก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นสัก 35เนี่ยค่ะหมอแนะนำให้มาเช็คสักอย่างน้อยครั้งหนึ่งละมาดูซิว่าเรามีความผิดปกติอะไรไหม
ค่ะ อืม การที่จะตรวจสอบแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเพื่อให้เรารู้สภาวะตัวเองนะคะแต่ว่าในส่วนของการดำรงชีวิตของเราเองนะคะคุณหมอมีวิธีการดำรงชีวิตแบบไหนไหมคะที่จะช่วยในการป้องกันการเกิดความเสี่ยงของโรคเหล่านี้
ค่ะคือถ้าเอาหมอเอาเป็นว่าดูสุขภาพตาโดยรวมดีกว่าค่ะนะคะถ้าโดยรวมเนี่ยอย่างแรกเลยที่อยากจะให้ทำก็คือป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะใส่แว่นกันแดดเวลาที่เราออกไปไหนมาไหนนะคะหรือว่าเวลาเราใช้สายตาเราอย่าหักโหมมากจนเกินไปนักเดี๋ยวนี้เราเป็นสังคมก้มหน้าเยอะนะคะก็ iPad iPhone คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราใช้สายตาพวกนี้เนี่ยสมมติใช้สักชั่วโมงนึงหมออยากให้พักสัก5นาที10นาที
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะแล้วก็นอกเหนือจากการป้องกันนะคะแล้วก็การตรวจเช็คนะคะก่อนที่ดวงตาเราจะมีปัญหาลุกลามแล้วเนี่ยถ้าในกรณีคือตอนนี้ปรากฏว่ามันลุกลามไปเรียบร้อยแล้วมีวิธีการรักษาไหมคะ
บางที ค่ะ หมอเรียนว่า คนไข้ส่วนใหญ่อะค่ะพอทราบว่าตัวเองเป็นโรคพวกนี้ จะกังวลทันทีเลยว่าตาจะมองไม่เห็น
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่ยกเลิกหยุดการรักษา
อุ๊ยเพราะ
คือไหนๆก็ไม่เห็นแล้วเราปล่อยมันไปเลยละกัน
อ๋อคือดีไม่ต้องเสียตังค์เพราะยังไงคิดว่ารักษาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งเลยคือเกรงใจลูกหลานไม่อยากให้ลูกหลานต้องเป็นภาระต้องมาดูแลเราแต่ในความเห็นของหมอณปัจจุบันนี้เนื่องจากวิวัฒนาการการแพทย์มันก้าวหน้าไปเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นการรักษาต้อหินหรือแม้แต่เรื่องของจอประสาทตาหรือต้อกระจกหรือโรคเกี่ยวกับตาทุกโรคอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันเป็นการรักษาที่ได้ผลค่อนข้างดีมากแล้วก็ต้องเรียนว่าถ้าเรายิ่งปล่อยให้มันแย่ลงมากเท่าไหร่การรักษามันจะยิ่งได้ผลน้อยลงเท่านั้น
อืม เอาละค่ะสุดท้ายนี้ค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลถนอมสายตาหน่อยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะเราใช้สายตากันทุกวันแล้วก็ถ้าจะให้เราเลือกเนี่ยหมอเชื่อว่าทุกคนเลือกที่จะมองเห็นตลอดชีวิตการมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารักษาดวงตาคู่นี้ไปได้ตลอดชีวิตด้วยการมาพบแพทย์เหมาะสมนะคะอย่างน้อยสักปีละครั้งมาตรวจสุขภาพตานะคะแล้วก็ใช้สายตาอย่าหักโหมจนเกินไปนะดูแลในเรื่องของการใช้สายตาในเรื่องของการใส่แว่นกันแดดป้องกันเรื่องของลมเรื่องของแดดมันก็จะทำให้เรามี
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพตาที่ดีแล้วก็มองเห็นลูกหลานเราไปได้จนชั่วชีวิตเรา
ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงจะหันมานะคะให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากที่สุดอย่างดวงตากันให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้เขานะคะอยู่กับเราได้นานๆค่ะและวันนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมค่ะมีข้อข้องใจอยากจะตรวจดูนะคะว่าสภาวะดวงตาของเราในตอนนี้อยู่ในสภาวะที่ปกติหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรที่จะต้องทำการแก้ไขนะคะก็สามารถที่จะมาตรวจสอบนะคะแล้วก็ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญได้เลยที่นี่เลยนะคะที่รักตา Eye Center หรือว่าศูนย์จักษุรักตานะคะซึ่งอยู่ที่ lifecenter นะคะที่ตึก QHouseLumpini ได้เลยค่ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแนนมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Life Center.